วัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม จี สาม นะคะ จะมานำเสนอหัวข้อทางด้านการเกษตร เรื่องเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองค่ะ อันนี้คือรายชื่อสมาชิกกลุ่มของเรานะคะ หนึ่ง นายอภิชาติสุทธิพุติ สอง นายปฏิพันธ์ลิ้มสงวน สาม นายสรวิทย์ตั้งวิโรจน์ธรรม สี่ นายภาสุรเมธบุญสมบัติ และดิฉันนางสาวรัญชิดา แอนกำโพดค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ส่วนใหญ่เกษตรกรผู้เพาะปลูกดอกดาวเรือง จะต้องจำหน่ายดอกดาวเรืองที่ผลิตได้ทั้งหมดนั้น ให้กับพ่อค้าคนกลางโดยตรง เพื่อนำไปร้อยพวงมาลัย เนื่องจากขาดแคลนแรงงานในการร้อยพวงมาลัยเอง ซึ่งปัจจุบันคนที่สามารถร้อยพวงมาลัยได้นั้น มีจำนวนลดน้อยลงมาก เนื่องจากใช้เวลาในการร้อยงาน ภาระงานไม่คุ้มกับค่าแรง และอาจจะเกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ค่ะ กลุ่มของเราจึงมีความคิดที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้น และช่วยเพิ่มมูลค่าของดอกดาวเรืองให้กับการเกษตร ให้กับเกษตรกรโดยการสร้างเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองแบบอัตโนมัติขึ้นค่ะ
สำหรับ Customer Requirement ของกลุ่มพวกเรานะครับ เป็นการที่เอาตัวเองไปคลุกคลีกับพวกกับผู้ที่ประสบปัญหาจริงนะครับ เป็นเวลามากกว่า สิบ ปี และเนื่องจากที่บ้านมีธุรกิจร้านค้าพวงมาลัย สี่ ร้านนะครับ ประสบประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปีที่ทำมานะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกับเกษตรกรเจ้าของสวนมากกว่า สิบ เจ้านะครับ จะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับ อย่างแรกที่ลูกค้าต้องการเลยก็คือต้องการได้สินค้าที่มีคุณภาพ สอง ต้องการสินค้าที่มีปริมาณมากๆ สาม ประหยัดเวลาในการทำงาน สี่ ง่ายต่อการใช้งานครับ ไม่ซับซ้อนเกิน ห้า ลดอาการมือเปื่อย และอาการปวดเมื่อยตามร่างกายครับ
ต่อไปเป็น Customer Segment นะคะ หน้านี้จะแสดงข้อมูลเชิงตัวเลขที่เราได้ทำการสืบค้นมาจากกลุ่มส่งเสริมไม้ดอกและไม้ประดับ กรมส่งเสริมการเกษตรแห่งประเทศไทย และนำมาวิเคราะห์เพื่อหากลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่ต้องการซื้อเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองจากเราค่ะ จากแผนภูมิวงกลมนะคะ จะเห็นได้ว่า Market คือกลุ่มผู้เพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมดภายในประเทศ คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของ Segment Market นั้น จะมีผู้ปลูกดอกดาวเรืองจำนวน สิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดอกดาวเรืองที่ผลิตได้นั้น จะถูกส่งให้กับ หนึ่ง ร้านค้าที่มารับดอกดาวเรืองจากสวนเพื่อนำไปขาย เพื่อนำไปร้อยขายเองประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน หรือคิดเป็น หกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ และเกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองเอง และร้อยขายด้วยตัวเอง จะคิดเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน หรือคิดเป็น ห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของ Target Customer นะคะ จะมีร้านค้าที่ต้องการซื้อเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองจากเรา เจ็ดสิบสอง ล้าน หรือคิดเป็นหก หรือคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน และจะมีเกษตรกรที่ต้องการซื้อเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองจากเรา สี่สิบแปด ล้าน ซึ่งคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ จาก เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านค่ะ
ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Business Model Canvas นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น เก้า หัวข้อ โดยผมขอพูดในหัวข้อ Customer Segment ก่อนเพื่อง่ายต่อการเข้าใจนะครับ ในหัวข้อนี้จะแบ่งเป็น สอง หมายเลข หมายเลขที่ หนึ่ง หมายถึงกลุ่มคนที่มีโอกาสใช้บริการและซื้อสินค้าของเราทั้งหมดนะครับ โดยในที่นี้เราหมายถึงเกษตรกรผู้เพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และร้านค้าที่ร้อยพวงมาลัยครับ หมายเลขสองนั้นหมายถึงกลุ่มแรกที่จะมาซื้อและใช้บริการของกลุ่มเราครับ ซึ่งเราหมายถึงร้านค้าที่ร้อยพวงมาลัยที่ต้องการการเพิ่มกำลังในการผลิต และต้องการคุณภาพพวงมาลัยที่สม่ำเสมอครับ ครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ problem นะครับ ในส่วนนี้หมายถึงปัญหาของลูกค้าที่ต้องการซื้อสินค้าและบริการ ซึ่งปัญหาหลักๆมีทั้งหมด สี่ ข้อครับ ข้อแรกระยะเวลาในการทำงาน หมายถึงลูกจ้างมาไม่ตรงเวลาบ้าง ไม่มาทำงานบ้าง ทำให้นายจ้างต้องหาคนมาแทน แบบกระทันหัน และถ้าหาไม่ได้จริงๆ นายจ้างต้องลงมือมาร้อยพวงมาลัยเองครับ ข้อ สอง กำลังผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ ในช่วงเทศกาลต่างๆ ที่ต้องการใช้พวงมาลัยดอกดาวเรืองเป็นจำนวนมาก ร้านค้าบางบางร้านค้าไม่สามารถผลิตได้ทัน หรือเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าครับ ข้อ สาม คุณภาพไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากลูกจ้างแรงงานต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานเกือบทั้งวัน ทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าและอ่อนเพลีย จึงทำให้พวงมาลัยมีคุณภาพไม่สม่ำเสมอกันครับ ข้อ สี่ บาดเจ็บจากการทำงาน ลูกจ้างจะมีอาการปวดหลัง เมื่อยขา อีกทั้งยังมีอาการมือเปื่อย เนื่องจากโดนสารเคมีในดอกดาวเรืองเป็นระยะเวลานานครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Unique Value Proposition นะครับ ในกรอบนี้จะพูดถึงประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อซื้อสินค้าและใช้บริการของกลุ่มเรา ข้อ หนึ่ง ลูกค้าจะประหยัดเวลาประหยัดเวลาในการผลิต ข้อ สอง มีกำลังผลิตที่มากขึ้น ข้อ สาม คุณภาพของพวงมาลัยจะเป็นคุณภาพที่สม่ำเสมอกันครับ ข้อ สี่ ลดแรงงานคน ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Solution ในกรอบนี้คือทางเลือกในการแก้ปัญหาของกลุ่มเราครับ โดยกลุ่มเรามุ่งเน้นไปมุ่งเน้นการแก้ปัญหาไปที่การทำให้สินค้าสามารถเพิ่มกำลังผลิตให้ลูกค้าและได้สินค้าที่มีคุณภาพสม่ำเสมอกัน ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Key Metric ในส่วนนี้เป็นตัวชี้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของสินค้า ซึ่งตัวชี้วัดของกลุ่มเราคือคุณภาพและอัตราในการผลิตพวงมาลัยดอกดาวเรือง ซึ่งเป็นคุณภาพที่สม่ำเสมอครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ unfair advantage ในส่วนนี้คือความได้เปรียบเมื่อเทียบกับคู่แข่ง จากการที่เราศึกษาและสำรวจมา กลุ่มของเรายังไม่พบเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองในตลาด ดังนั้นคู่แข่งเดียวของเราก็คือลูกจ้างแรงงานที่รับจ้างร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองเท่านั้น และเครื่องของเราสามารถมีกำลังผลิตที่สูง และคุณภาพที่สม่ำเสมอกันครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Channel นะครับ ในช่องนี้จะหมายถึงช่องทางในการติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆ สามารถติดต่อมาทางเบอร์นี้ได้ครับ แล้วเราคาดการณ์ว่าเราจะมีบริการส่งสินค้าถึงหน้าบ้านครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Cost Structure หรือก็คือเป็นส่วนของต้นทุนนะครับ ต้นทุนการผลิตของเรา ต่อจำนวนหนึ่งเครื่องอยู่ที่ราคา สามหมื่น บาท ต้นทุนในการหาลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อครั้ง ซึ่งเราจะนำไปเสนอขายต่อหน้าลูกค้าครับ รวมทั้งแจกใบปลิวและโปรโมทผ่านโซเชียลด้วย ต้นทุนการกระจายสินค้าและบริการคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้ง ต่อมาจะเป็นในกรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือกรอบ Revenue Stream ในกรอบนี้จะอธิบายถึงรายได้และกำไรของกลุ่มเรานะครับ รายได้ของเราได้มาจากทางการขายสินค้าและการบริการให้เช่าสินค้า อีกทั้งยังมีบริการซ่อมบำรุงด้วยครับ ความมั่นคงรายได้ของกลุ่มเรานะครับ คือกลุ่มเรามีคาดหวังไว้ว่าจะมีลูกค้าประจำมาเช่าสินค้าของเรา อีกทั้งยังมีในส่วนของการเก็บเงินค่าซ่อมบำรุงอีกด้วย ส่วนในเรื่องของกำไรของกลุ่มเรานะครับ เราคาดการณ์ไว้ว่าราคาขายสินค้าของเราต่อเครื่องอยู่ที่จำนวนราคา หกหมื่น บาท และ Target Customer ของเราในปีแรก เราคาดการณ์ไว้ว่าในปีแรกเราจะขายอยู่ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่อง เมื่อคำนวณกำไรแล้ว โดยการนำราคาขายลบต้นทุนคูณกับจำนวนที่ขายได้ในปีแรก เราคาดการณ์ไว้ว่าในปีแรกเราจะทำเราจะทำกำไรได้ในราคา สามล้านหกแสน บาทครับ ส่วนค่าเช่าบริการสินค้านะครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อชั่วโมง และค่าบำรุงรักษานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้ง อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ
ในส่วนนี้คือ House of Quality นะครับ หรือ เอช โอ คิว ส่วนแรกเราหา weighting นะครับของ ซี อาร์ เอส โดยใช้วิธี เอ เอช พี ได้ สาม ลำดับแรกคือ หนึ่ง ทำงานได้คุณภาพ สอง ทำงานได้ปริมาณ และ สาม ประหยัดเวลาในการทำงานครับ ส่วนที่ สอง เราหาความสำคัญและความสัมพันธ์ของ ซี อาร์ เอส กับ อี ซี เอส นะครับ ได้ สาม ลำดับแรกคือ หนึ่ง การทำงานอัตโนมัติ สอง มอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพ และ สาม มีความแม่นยำครับ ส่วนที่ สาม เราหาการเปรียบเทียบคู่แข่ง ทางกลุ่มผมคู่แข่งทางการค้าคือแรงงานคนไทยและแรงงานต่างด้าวนะครับ ซึ่งเครื่องร้อยพวงมาลัยของกลุ่มผมมีข้อได้เปรียบ สาม ลำดับคือ หนึ่ง ทำงานได้ปริมาณ สอง ประหยัดเวลาในการทำงาน และ สาม ลดอาการมือเปื่อยนะครับ ส่วนสุดท้ายนี้คือเราหาความยากในการทำเชิงเทคนิคครับ ได้ สาม ลำดับแรกคือ หนึ่ง ความแม่นยำ สอง ทำงานแบบอัตโนมัติ และ สาม อัตราการทำงานนะครับ
ครับผมในส่วนนี้จะเป็นหน้าที่และส่วนรับผิดชอบของแต่ละคนนะครับ ในตารางต่อไปคือแสดงความสัมพันธ์ และแสดงการทำงานร่วมกันในแต่ละหน้าที่ของกลุ่มคนทั้ง หก คนครับ ถัดไปครับ ในตาราง Project Planning ในส่วนนี้เองจะเป็นการกำหนดเหมือนเป้าหมายที่เราจะทำในแต่ละช่วงเวลานะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด มกราถึง สามสิบ เมษายนครับ โดยไล่ไปมีดังนี้ครับ หนึ่ง กำหนดปัญหา สอง ศึกษาข้อมูล สาม วิเคราะห์ข้อมูล สี่ ออกแบบและผลิต ห้า ทดสอบและปรับปรุงครับ หก สรุปผลและนำเสนอ ครับในต่อไปจะเป็นวิดีโอแสดงขั้นตอนการร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพ อย่างแรกครับ ฉีกเชือกฟางครับ ให้มีขนาดไม่บางหรือไม่หนาเกินไป หลังจากนั้นร้อยเข้าในเข็ม ร้อยดอกไม้ครับ ซึ่งในส่วนนี้เองจะเป็น ถ้าเรามีขนาดที่บางหรือหนาเกินไป จะทำให้การร้อยพวงมาลัยมีความยากลำบากมากขึ้นครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดอกดาวเรืองนะครับ ใส่เข้าไปตรงแกนกลางของเข็มร้อยครับ ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆจนขึ้นอยู่กับจำนวนที่ความต้องการที่เราต้องการให้พวงมาลัยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วไปจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ดอก หลังจากนั้นครับเมื่อเสร็จแล้วก็มาจัดแล้วก็ทำการเตรียมมัดเป็นพวงนะครับ เพื่อนำไปตกแต่งหรือว่าไปติดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายวิธีการทำงานของเครื่องเราโดยคร่าวๆครับ โดยก่อนที่ผมจะอธิบายแผนภาพการทำงานของเครื่องเรานะครับ ผมจะอธิบายสีที่สื่อถึงความหมายของแผนภาพเราก่อนนะครับ โดยสีเหลืองหมายถึงชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ครับ สีน้ำเงินหมายถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ สีเทาหมายถึงชิ้นส่วนที่เป็นสแตนเลสครับ ซึ่งเป็นวัสดุหลักของเครื่องเรานะครับ ส่วนสีน้ำตาลหมายถึงฝาปิดที่ทำงานด้วยไฟฟ้า ซึ่งคอยบังคับการไหลเข้าไปในระบบไหลเข้าไปในระบบของดอกดาวเรืองนะครับ แล้วต่อไปเราจะมาดูกันที่แผนภาพการทำงานของเครื่องเรานะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านบนจะมีลักษณะเป็นกรวยใหญ่ ๆ ซึ่งคอยทำหน้าที่บรรจุดอกดาวเรือง ซึ่งทำการตัดก้านเพื่อพร้อมร้อยเป็นพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วบรรจุลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเครื่องเริ่มทำงาน ฝาที่ปิดฝาที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ จะทำการเปิดให้ดอกดาวเรืองไหลลงเข้ามาในเกลียว เพื่อขนถ่ายดอกดาวเรืองลงไปสู่รางน้ำนะครับ ซึ่งเกลียวตรงนี้จะบรรจุดอกดาวเรืองได้จำนวนพอดี กับจำนวนดอกดาวเรืองที่เราต้องการให้มีภายในหนึ่งพวงนะครับ ซึ่งก็คือประมาณ สิบห้า ดอก หลังจากหมุนเพื่อให้ดอกดาวเรืองตกลงมาในรางน้ำทีละดอกแล้ว รางน้ำตรงนี้นะครับ จะทำการพาดอกดาวเรืองเข้าไปบรรจุในกระบอกที่เราต้องการจะร้อยครับ โดยรางน้ำตรงนี้ประโยชน์ก็คือว่าเราต้องการจัดเรียงทิศทางของดอกดาวเรืองให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการจะร้อยนะครับ ซึ่งระบบน้ำตรงนี้จะมีระบบท่อหมุนเวียน แล้วก็มีระบบปั๊มน้ำคอยหมุนเวียนระบบน้ำภายในเครื่องครับ เมื่อเครื่องเราเมื่อเครื่องถูกเมื่อเครื่องบรรจุดอกดาวเรืองเข้ามาในกระบอกแล้วเรียงแล้วนะครับ ก็จะมีระบบกั้นดอกดาวเรืองระหว่างดอกเพื่อไม่ให้จังหวะที่ร้อยดอกดาวเรืองลงไปกองกันที่ข้างล่างสุดนะครับ ซึ่ง unit ที่ทำการกั้นดอกดาวเรืองระหว่างดอกก็จะอยู่ทางซ้ายมือของกระบอกครับลักษณะเป็นซี่ๆครับ หลังจากนั้นเมื่อกั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีระบบเข็มที่ร้อยเชือกพร้อมแล้วนะครับ พร้อมร้อยทิ่มลงมาครับ หลังจากนั้นก็ดึงขึ้นแบบอัตโนมัติครับ หลังจากนั้นเมื่อเข็มดึงขึ้นสุดแล้ว ฝาไฟฟ้าสีน้ำตาลนี้จะปล่อยดอกดาวเรืองที่ทำการร้อยเป็นพวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหลลงมาตามทางแล้วก็ไปเก็บไว้ในกระบะด้านใต้ครับ ซึ่งฝาฝาไฟฟ้าฝาไฟฟ้าตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ จะทำงานพร้อมกับฝาไฟฟ้าทางด้านบน เพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาที่จะนำดอกดาวเรืองชุดต่อไปนำมาทำการร้อยนะครับ ซึ่งจากกลุ่มเราเราคาดการณ์ว่า เครื่องเราจะมีอัตราการผลิตอยู่ที่ หกสิบ พวงต่อหนึ่งชั่วโมงครับ เมื่อเทียบกับคนที่ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบ พวงต่อหนึ่งชั่วโมงครับ สรุปนะครับ เครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองของกลุ่มเรานั้น สามารถแก้ปัญหาต่างๆของลูกค้าได้จริง เนื่องจากต้องการลดปัญหาเรื่องระยะเวลาการทำงาน แรงงานที่มีจำนวนน้อย และไม่สามารถทำตามคุณภาพและปริมาณที่ต้องการได้ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มผลผลิตและทำกำไรให้แก่ลูกค้าได้มากขึ้น ซึ่งกลุ่มของเรานะครับ มุ่งเน้นขายให้แก่ร้านค้าที่ร้อยพวงมาลัยที่ต้องการเพิ่มกำลังในการผลิต และต้องการคุณภาพพวงมาลัยที่สม่ำเสมอนะครับ ซึ่งกำไรจากการขายเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองนั้น คิดเป็นเท่าตัวจากราคาต้นทุนครับ และในปีแรกนะครับ กลุ่มเราทำการประมาณว่าเราจะขายเครื่องของเรานั้น ได้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่อง ซึ่งกำไรที่ได้จากการหักต้นทุนแล้วคิดเป็นราคา สามล้านหกแสนบาท นอกจากนั้นเรายังมีรายได้ที่มั่นคงนะครับ จากการที่เราให้บริการให้เช่าเครื่อง และด้านการซ่อมบำรุงอีกด้วยครับ ในอนาคตนะครับ เราหวังว่าเมื่อเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองถึงจุดอิ่มตัว เราจะทำการสร้างเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกมะลิต่อไปครับ เพราะว่าเรามองเห็นว่าการขายพวงมาลัยดอกมะลิมีจำนวนมากกว่าการขายพวงมาลัยดอกดาวเรืองถึง สองถึงสาม เท่าครับ โดยสามารถพัฒนาและต่อยอดจากดอกจากเครื่องร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองได้ เพื่อเป็นการเพิ่มกลุ่มลูกค้าที่มากกว่าเดิมด้วยครับ กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ